ปลี่ยนมาใช้คีย์บอร์ด Lofree Flow Lite มันฟินขนาดไหนอะหรอ ก็ฟังเสียงของน้องดิ ให้เฟซนั่งพิมพ์งานอีก สิบ ชั่วโมงกับคีย์บอร์ดตัวนี้ เฟซก็สู้ไหว ทุกคนลองจินตนาการดูว่าเปลี่ยนมาใช้คีย์บอร์ดที่บางเบาไร้สายและเสียงดีขนาดนี้ จะมีใครไม่ติดใจกันบ้าง นี่คือ Lofree Flow Lite เป็นคีย์บอร์ด Low profile มี สอง ขนาดให้เพื่อนๆเลือก ทั้งตัว Lofree Flow แปดสิบสี่ Lite และสายทำงานขยับมาหน่อยมี numpad ก็แนะนำเป็นตัว Lofree Flow หนึ่งร้อย Lite ที่ชอบมากๆ และสะดวกต่อการใช้งานแน่นอนก็คือ scroll bar ตรงมุมบนด้านขวา เอาไว้เลื่อนปรับเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลย ส่วนทีเด็ดมันอยู่ที่ตัวสวิตช์ทุกคน การที่คีย์บอร์ดจะเสียงนุ่มเสียงดี ต้องยกให้ที่ตัวสวิตช์เลยด้านในคือ Spectre Switch เป็น linear switch ที่มีความ smooth โทนเสียงออกทุ้มๆ ตามที่เพื่อนๆได้ยินตอนช่วงต้นคลิป แต่ถ้าอยากได้เสียงที่เงียบมากกว่านี้ทางร้าน Big Penguin ก็มีสวิตช์ตัว Hades สามารถถอดเปลี่ยนมาใส่ได้เพิ่มเติมค่ะ ช่วงนี้ถ้าใครกำลังมองหาคีย์บอร์ด low profile ที่ได้เสียงดี มีสวิตช์เสียงเงียบให้ใส่เพิ่มเติมได้ ก็สามารถมาจับจองเจ้า Lofree Flow Lite กันได้ที่ร้าน Big Penguin มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว